อ่าผมจำนงค์ ผลศิริฮะ อ่า อ่าเป็นอาชีพประมง อ่ามีวิสาหกิจชุมชนอ่าพ่อนักเลี้ยงสัตว์น้ำปูม้า อ่าพ่อพันธุ์อ่าสัตว์น้ำ แล้วก็ทำงาน กับอ่านักวิชาการก็อาจารย์แก้วนะ ก็เพื่ออ่า ศึกษาวิจัยฮะ อ่าผลกระทบ เกี่ยวกับอ่า สัตว์น้ำแล้วก็ผลกระทบข้างเคียง ที่มันผิดปกติ และทำให้สัตว์น้ำ หายไปเป็นบางส่วน ก็คือให้ทรัพยากร ให้นักวิจัย ค้นหาสัตว์น้ำของทางระยองเรานะตอนนี้มันหายไป เป็นบางอย่าง แล้วก็ สาเหตุหลักๆมันมีอยู่ กำลังศึกษาวิจัยกับทีมอาจารย์นะ ค้นหาแล้วก็ วิจัยกันว่าสาเหตุมันมาจาก สาเหตุอะไร ที่เราเข้าใจกัน ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วฮะ